สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวภควดี เอียดดำ สาขาพืชศาสตร์ วทบหนึ่ง วันนี้ดิฉันมานำเสนออุปกรณ์ในการทำเกษตรค่ะ ในรายวิชาเครื่องจักรกลเกษตรและการจัดการน้ำ วันนี้ดิฉันมานำเสนออุปกรณ์คือ คราดค่ะ คราดใช้สำหรับงานภายนอก โดยใช้ตะกุยใช้เก็บเศษหญ้า เศษใบไม้บนดินค่ะ เราไปดูการใช้และประโยชน์ของคราดได้เลยค่ะ คราดภาษาอังกฤษ rake คราดใช้สำหรับย่อยดินและเก็บเศษหญ้า แต่งแปลง ปลูก การจับคราดใช้มือทั้งสองจับด้ามคราดให้ห่างกันพอสมควร แล้วถึงเข้าหาตัว การใช้งานคล้ายกับไม้กวาด ใช้สำหรับงานภายนอก ใช้งานสะดวก ช่วยในการทำงานง่ายขึ้น ความปลอดภัยในการใช้ ก่อนใช้ควรตรวจดูว่าคราดอยู่ในสภาพที่ใช้ได้หรือไม่ ขณะใช้ควรระมัดระวังไม่ให้ด้ามคราดไปถูกคนใกล้เคียง การทำความสะอาดและเก็บรักษา หลังจากการใช้แล้วทำความสะอาด ให้ใช้ผ้าเช็ดให้แห้ง และทาน้ำมันกันสนิม และเก็บเข้าที่ให้เรียบร้อยค่ะ และนี่คือวิธีการใช้คราดนะคะ ขอบคุณที่รับชมรับฟังวิดีโอนี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ